อ๋อดูต่อครับเป็นเพื่อนสายเปตองสนามนครรังสิตชมเปตองคู่ ชายทั่วไปครับ อันนี้เป็น รอบน่าจะตัดเข้าอุ๊ยสวัสดีครับ จะดูนะครับเก๋ากับสดนะฮะใครจะผ่านเข้ารอบไปก่อนคู่นี้ใครชนะไปก่อนนะแข่งทั้ง3ทีมเลย คู่นี้ทีมกม.4 เสียแต้มต่อ1แต้มนะครับเนื่องจาก น้องโอ๊ตนี่ เหมือนกับร้อยรายชื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนั้นเขาได้อาวุโสเขาได้แต้มต่อ ดูลุงยาวเข้าฮะ จะดูนะครับว่าพี่พลกับลุงยาวจะเอาความเก๋าตาน สดนี้ได้ไหมปั้ง โอ้ยถ้าไม่สะกิดแก่นเมื่อกี้จอดนะครับ ลูกจอดอยู่ที่ตีลูกเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ลูกมันไปโดนแก่นนะ กอง อีกสายหนึ่งยังไม่จบนะ ยังแข่งตัดเข้ามาอยู่ คุณตายายตั้งใจดีมากไอ้ลูกนี้ตียากนะครับดูน้องเขาจะงัดยังไงดูนะครับ เดี๋ยว ผมไปถ่ายมุมด้านหน้าไม่ได้แต่ทางนั้นเขาจบแล้ว โอ้ตีเปตองไหม คือถ้าไม่ซ้อมมามันก็เหมือนจะลงแก่นเข้าแก่นเนี่ย ตอนนี้พี่พลต้องเปลี่ยนให้ได้3ลูกด้วยนะครับ ดูนะ แง่ อันนี้ก็ระดับเทพเหมือนกันลูกตีดูนะครับปั้งนั่นไงแต่เปลี่ยน นี่ผมถึงบอกว่าพอมาเข้าแล้ววงหาย จากแม่นมากนะเจ้านี้ นี่พี่พลได้เปรียบลูกตีไล่เลย น้องเขาจะทำยังไง เหมือนจะตีเอาลูกจอดด้วย หวังลูกจอด ตอนนี้คนได้เปรียบลูกด้วยนะ เข้าเอาหนึ่งแน่ๆ <laughs> ขนาดห่างพี่พลตั้งใจมากนะ ห่างเกือบ2 เมตรเนี่ย <laughs> เฮ้ย น้องโอมได้ <laughs> ระบบ ระดับพลเข้าเปตองหลุด <laughs> ห่างเกือบ2 เมตรนะครับ มันไม่เดินครับเมื่อกี้ห่างมากนะไม่น่าเสียแต้มเสียครับ สนามนี้ก็แข่งว่ะ จะไปอยู่มุมไหนอ่ะ เมื่อกี้เสียแต้มเฉยไม่น่าเสีย ดูน้องโอ๊คเข้ามาครับ โอ๊คเชียงใหม่โอ๊ตเชียงใหม่มั้งครับเจ๊ โอ้นี่ก็หลุดนะครับเนี่ย ไม่เดินครับไม่เดิน ใช่ เมื่อกี้ยังไงก็ได้แต้มแน่ๆ อันนี้ก็ถือว่าเข้าหลุดนะครับน้องโอ๊ตเข้าหลุดนะครับ ดูจะยาว ต้องเปลี่ยนให้ได้3ลูกนะแล้วก็ น้องโอมต้องตีไม่จอดด้วย <laughs> ผมต้องลุกมากลัวเขาระแวง ดูน้อง โอมตีนะครับ14 ขวบ ปั้ง ตายไหม ตายไหม ตายไหมน่ะ มันเหมือนทางนี้ได้ อ้าว ดูตายาวเข้ามาครับลูกนี้ เปลี่ยนมา ลูกนี้ผมไม่หนีดีกว่าไม่ตรง ดูน้องอมตีใหม่ครับ ลอยมาอุ้ยตรงมากจอดเอ้าไม่จอดอีก นึกว่าจอดนะ ชื่อโอมเหรอ โอโอมัวโอม ดูแต่ยาวจะเข้ามา แวบ ลูกนี้ต้องหนีแล้วเดี๋ยวน้องมันระแวง
หมดหน้าที่
หมดหน้าที่ไปนั่ง ดูน้องโอมตีลูกนี้ครับ ปั้งโอ้โห คนเข้าอย่างเดียว เป็นนวดหนู ดูพี่พลเข้านะครับลูกนี้มาเป็นเหยื่อน้องโอ๊ตครับ เปลี่ยนไหมเนี่ย เข้ามา ได้เปรียบลูกน้องเขาบอกสั่งเข้าแล้วครับ มันห่างนะน้องเขาสั่งเข้า
ครับขอไปนักกีฬานะครับ
เอ้า
ติดทีมที่2นะครับหัวหน้าเทพ
ระดับนี้เข้าหลุดนะหลุด2ลูกเลยนะครับลูกแรกก็หลุดนะ
ที่19ครับ
เอ้า
ไปแล้ว
เป็นไปได้ฮะ3ลูกเลยน้องโอ๊ตทิ้งรอบนี้รอบลูกเข้าอ่ะ พี่พลจะเข้าเอา3แต้มนะครับรอบนี้ ดูนะครับ เข้า3แต้ม เนี่ยเห็นไหมลูกโน้นถ้าไม่ทิ้งได้4แล้วน่ะ อยากวัดเหรอ
อยากวัดเนี่ย
วัดก็วัดดิแต่ละเม็ดน่ะ ดูต่อครับ ตอนนี้อาวุโสนำนะครับ แต่ยาวเข้ามา อันนี้เหมือนจะตีไล่แล้วครับอันนี้ก็เข้าห่างพอสมควร หัวเมื่อสักครู่น้องโอ๊ตเข้าหลุดทั้ง3ลูกนะครับ จะให้ดูน้องโอมตีครับ ไปมาจอดนั่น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 หมุนมาสวยมากครับลูกนี้ พอมาดูทางด้านหน้าน้องเขาหมุนลูกสวยครับลูกเมื่อกี้ เขาปล่อยลูกมาแล้วมันปั่นปั่นปั่นพอมันโดนลูกก็จะอยู่กับที่เลยลูกตีเอา นะจะดูตายาวจะเข้าเปลี่ยนไหมลูกนี้ ดูนะครับตายาวจะเปลี่ยนได้ไหม พี่ยาวยุทธยา ไม่ได้ครับพี่พลต้องตีแล้วครับ ดูลูกตีพี่พลก่อนครับ นี่ก็ถูกแต่ไม่จอดครับเสียเปรียบลูกนะครับเพราะน้องเขาตีจอดไว้ลูกหนึ่ง ดูลูกตีเขาก่อนครับ ดูลูกตีจึ๊ก ไม่ตายครับ ไม่ตายครับลูกนี้ไม่ตาย ดูน้องโอ๊ตเข้ามา จับ ตายาวต้องไล่ ต้องเปลี่ยนให้ได้นะครับ ตอนนี้เสียเปรียบลูกเขาอยู่นะครับน้องเขาตีจอดไว้ลูกหนึ่ง โอ้เข้าเปลี่ยนด้วยอ่ะ ดูน้องโอม น้องโอมตีครับ ปังโอ้โหลูกนี้เกียบเบี้ยวเหมือนกันนะครับ พี่พลต้องเข้ามาครับ เปลี่ยนนะฮะหนาวดู โค้ชเชียงใหม่ฮะ จอดนี่ไงนี่ไงลูกหมุนมา2แต้ม เหลือลูกตัวลูกนี้สำคัญนะครับแต่ต้องเอาเปลี่ยนไว้ก่อนนะครับ อ้าวมาอีกแล้วลูกก่อกวน น้องเขาตีถูกรับ2จอดรับ3นะครับ ดูนะ อ้าวได้แต้มเดียว แต้มเดียวครับ มาดูต่อ ก็ยังเบียดกันอยู่แต้ม ยาวตั้งใจน่าดูเลย <laughs> เปลี่ยนครับ น้องโอมตีแล้วครับ ตั้ง ตรงอย่างเดียวเลยตรงเป็นท่อเลยลูกตี ดูพี่ยาวจะเข้า ครับ ดูน้องโอมจะตีครับลูกนี้ หาเรื่องจอดจนได้ <laughs> น้องมันปล่อยลูกหมุนมามันสกรูมาตั้งแต่ออกมือตรงจอดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงหัวตรง เพราะว่า เขาหันหลังไปทางโน้น ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ หนักอกเพราะว่าเสียสองอยู่ หลุดนะครับแพ้ล่าง ดูพี่พลจะเตะลูกนี้ คนมือซ้ายเตรียมลอยลูกปั้งไม่จอดครับ น้องโอมจะสกรูก่อนแล้ว ลูกมันจะแบ็คหาแก่นได้หรือไม่ แบ็คหาแก่นได้ไม่ฮะ ลูกต่อลูกน้องโอ๊ตก็ตีได้ครับ พอดีมือเลย ทุกคนต้องเข้ามา เอ้ายังเสีย ตีตัดแต้มครับแบบนี้ ดูท่าทางแบบนี้ตีตัดแต้มครับ ปั้ง โอ้ย น้องโอ๊ตเหลือ2ลูกในมือครับ เหมือนเขาจะตีเอาลูกจอดนะครับเพราะว่าของเขาเหลือครับเอาได้ด้วย2คา แล้วแต่จะทำ <laughs> น้องมันมอง <laughs> ได้3แต้มมั้งครับ ดูครับทีมวัยรุ่นแซงแล้วนะครับตอนนี้ พี่เล็กชนะแล้วเหรอพี่เล็ก
นำแต้มเดียว
เหรอ9-8นำเต็ม ว้า
ติดให้หน่อยเมื่อกี้มึงเอ้ยเป็นเรื่องเลย
ดูตายาวเข้ามาครับ ดูน้องโอมปั่นนะครับตอนนี้ ให้ดูลูกตีน้องเขาปล่อยลูกมาเขาจะปั่นมาจากมือ ถ้าโดนนี้คือจอดเป็นส่วนมาก นี่โดนข้างครับ ถ้าเต็มลูกนี้จอดเมื่อสักครู่ ดูนะยาวเข้ามา พับ เอาเปลี่ยนก่อนอันดับแรกลูกนี้ก็ตียากนะครับ
ดีเกินว่ะเพื่อน ดีเกิน
ดูน้องโอมจะตีลูกนี้ครับ ปั่นมาไงปั้งวายจอดครับ เป็นลูกเข้าแบบอัตนัยเลยลูกนี้ บอกแล้วบอกแล้วพี่พลจะไปสลับดอกครับ สลับดอกได้หรือไม่ดูนะครับ เอาบองดองแต่ก็ห่างครับน้องโอมตีแน่แบบนี้ เขาตีได้ทั้งคู่เขาไม่เข้าด้วยครับ ดูนะครับ ผมว่าเขาฝึกลูกตีแบบสกรูให้ลูกตัวเองหาแก่นนะครับจะดูนะนั่นนะครับ ได้เปรียบนะ2ลูกเหลือพอดีมือเลย2-2อ่ะ โอ้ยเหลือ3ลูกนี่ ลูกเสียเปรียบลูกหนึ่ง อ้าวเสียเปรียบได้ไงน้องเมื่อกี้จอดไว้ลูกหนึ่งหรือพี่พลเอาลูกเก่าไปตีเดี๋ยวดูนะครับ พี่พลเหลือกี่ลูก ผมไม่รู้ว่าเขาลูกเก่าไปตีหรือเปล่าดูก่อนนะผมก็ไม่ได้ดู
เข้าไปตีติดเป้า
พี่พลเหลือ2ลูกอ่ะ เอ้าเขาได้เปรียบลูกอ่ะ น้องมันตีจอดไว้ลูกหนึ่ง งง แต่ยาวจะเข้ามาเปลี่ยนก่อนอันดับแรก
เนี่ยตีติดเราจะเสียเปรียบตรงนี้ไง
<laughs>
แต่ถ้ามันผิดเราก็ได้เปรียบเลย
ดูน้องโอ๊ตเชียงใหม่ตีครับเจ้านี้ก็ จอมตีจอดเหมือนกันนะครับปั้งนั่นไงนั่นไง มันจอด ตีเปลี่ยนนะเขาได้เปรียบลูก สถานะตอนนี้พี่พลได้เปรียบลูกนะครับ1ลูกนะต่างคนต่างไม่ผิดทีมอาวุโสจะได้แต้มนะครับ พี่พลจะตี โอ้โหเรียบร้อยโดนน้องโอ๊ตเล่นแล้วครับ1เพื่อ1เหมือนกันครับตอนนี้ ตีเร็วไปหน่อย <laughs> ดูพี่พลจะเข้ามาซุกยังไงเพื่อหลีกลูกตีนะฮะ เอ้ายังเสีย1อยู่นะครับ เสีย ยิงออกแพ้ กะตีช็อตนะฮะ ที่จริงเขาได้แต้มหนึ่งแล้วนะครับดูเหมือนปรึกษากันเมื่อกี้จะตีช็อตตีสนุกนะครับจะออก2ได้หรือไม่อุ้ยได้จริงๆด้วย ได้2ข้างล่างนะ ร้ายกาจมาก อ้าวดูต่อครับ พี่พลจัดใจตีก่อนแล้วครับ โอ้ขนาดนางงน้องโอมไล่ตี ปั้ง เอาแล้วครับกะจะเอาเจมไม้นี้หรือไงครับแบบนี้
นี่เยาวชนทีมชาติอันดับที่หนึ่งคือปี
ตัวนี้ใช่ไหม ผมก็ว่าน่าจะเป็นมือหนึ่งตอนนี้
อายุแค่ 13เอง แล้วก็อันดับที่หนึ่งประเทศไทยตัวนี้
มีหน้า ตอนนี้เหรอ
เยาวชนนะ
โอ้
ตีไม่พลาดเลย
ดูน้องอมตีครับอ๋อมันติดอันดับหนึ่งเลยเหรอเอ้า
อันดับหนึ่ง
1 2 3มันจะเอาเจมหัวนี่ให้ได้วะ <laughs> ใช่ไหมพี่บอล ถ้าจอดทุกเลิกแต้มพอเจมใช่ไหม นี่ก็เขาน่ะ ฮะ นั่นเหรอ ลุงยาวต้องเปลี่ยนให้ได้ทุกลูกด้วยนะครับเป็นแบบนี้ ดูเหมือนน้องเขาไล่เลยฮะ อ้าวลูกเสียเปรียบหนึ่งลูกจริงต่างคนต่างไม่พลาดพี่พลจะได้แต้มครับ 4ครับ
ลูกไม่พอ
เปลี่ยนเป็นพอพี่พลกลัวโดนตีจอดนะ <laughs> หนีแล้ว ดูนะครับ แต่ยาว ดูน้องโอ๊ตถ้าตีจอดมาเปลี่ยนบทนะครับ ถ้าจอดมาเปลี่ยนเรื่องนะครับโอ้ไม่เปลี่ยนนะไม่ตายเสียเปรียบลูกเลยครับตอนนี้ เสียเปรียบเยอะเลย พี่พลตีรับโอ้โหกาลากแก่นด้วย ลายกาดเนาะจะเล่นแก่นนะ ตีถูกรับหนึ่งนาทีตีจอดรับสองครับเข้าสามได้ไหม สองว้า ลูกนี้ รีบปล่อยน่าจะออกสนามมานี่
เยี่ยมเพื่อน
โอ้แต่ยาวเข้าดี แต่หลุดเข้ามามีแต่ทีมแข็งๆแล้วครับตอนนี้ ดูน้องโอมตีครับ น้องโอมฟาดมาปั้งอุ้ยตีหลุยฮะ เบี้ยวมาตั้งแต่ออกมือเหมือนกันครับ นิดหนึ่ง โอมมาเอ้า ผิดสองลูกซ้อนนะเป็นไปได้ เป็นไปได้ เอา เสียเปรียบลูกสองลูกครับตอนนี้ ดูตายาวตั้งใจมากนะ ดูนะครับตายาวจะเข้ามาตอนนี้ได้เปรียบลูกนะครับเพราะว่าน้องอมตีผิดไป2ลูกเมื่อสักครู่นี้ อันนี้เขาจะตีเอาลูกจอดนะ จอดนั่นไงนั่นไงนั่นไง แต่เสียเปรียบลูกนะครับ โอ้เสียเปรียบ2ลูกด้วย แต่ยาวต้องเปลี่ยนก่อนให้ได้ครับ อ้าวอ้าวอ้าวเปลี่ยนครับ ลูกนี้เขาเปลี่ยนสวยนะครับเพราะว่าห่างกันนะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไล่ตีจอดอย่างเดียวเลย ดูน้องเขาอ่านเกมยังไง เหมือนจะให้เข้า เข้าหรือตีเนาะ ตี ปั้ง ตายอยู่ครับ ผมเชื่อว่าตะพลเข้าฮะเข้าจริงๆด้วยไม่ตีฮะ พอลูกได้เปรียบลูก3-1ครับรอบนี้ก็ไม่น่าจะเสียแต้มนะ สำคัญต้องเข้าให้เปลี่ยนอุ้ยเปลี่ยนได้ด้วย <laughs> น้องโอ๊ตตีไม่ได้ครับลูกนี้ นี่ก็ จะหาทางซุก น้องโอ๊ตเข้ามาแวบอ้าวเปลี่ยนแบบให้เจ็บใจพี่พลต้องตีแล้วครับ ตี
ขออนุญาตสะกิดนางได้ไหม
โอ้โหจะลากจันเขาบอกได้1แล้วว่างั้น ลูกนี้เขาจะเข้าแบบลากแก่นนะฮะจะดูนะฮะจะทำได้แค่ไหน อ้าวได้2ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ดึงอะครับ
ที่ตกนี่ดีกว่าวิ่ง
ถ้าได้แต้มนี้จะนำเป็น10-7นะครับคู่นี้ใครชนะจะเข้ารอบไปก่อนนะ พี่พลเข้ามา เอาชนะเฉียนได้10นะครับ ชมต่อครับคะแนน10-7นะครับ อาวุโสนำตอนนี้ แต่ยาวมาครับตั้งใจมาก คู่นี้ใครชนะเข้ารอบก่อนนะครับ ดูน้องโอมตีนะครับ โอเบี้ยวมาน้องโอมตีผิด3ลูกนะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ปังอัว ดูน้องโอ๊ตเข้ามาตอนนี้เสียเปรียบลูกนะครับ โน่นข้างขาพี่หมี ไม่เป็นไรครับ เปตองคู่นี้ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดจากนี้ไปทีม ชูบางใหญ่จะชนะนะครับเพราะต้องการแต้มเดียว
ตีเราหมดอยู่แล้วเพื่อน
ดูตายาวเข้ามาต้องเปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนนี้ครับ ไม่เปลี่ยนนี้ครับ
ตีเพื่อนเขาเหลือ3ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เข้า เขาให้เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนแผนครับ ดูครับเปลี่ยนแผนมาเข้านะครับ เอาเปลี่ยนนะ น้องโอมตีอย่างเดียวแล้วครับแบบนี้ ดูลูกตีลูกนี้นะ ปังโอ้โห ผิด4ลูกเหมือนกันครับ
เขาตีมันต้องถึงแกไง ได้ถึงกูอีก
อันนี้จะตีจัดหรือตีลูก เล็งอย่างนี้เหมือนจะตีจัดนะครับ
โอ้บัก
ตีแก่นจริงด้วยเกือบ
ชั่วเลยวะ
เกมแล้วครับเปตองน้องเขาเหลือลูกเดียว
เอาให้ได้นะ อย่าเปลี่ยนแล้วกันเดี๋ยวกูตีไม่ถูก เออ ดีมาก เยี่ยมเยี่ยม
เกมนะฮะ ทีมผู้เฒ่าชนะก่อนใช่ไหมครับทีมผู้เฒ่าชนะก่อนเข้ารอบไปก่อนนะ ทีมแพ้ตัดล่างครับตัดล่างครับ เป็นนั้นว่าทีมชูบางใหญ่ชนะทีมกม.4ไปก่อนนะครับ ทีมดาวรุ่งนะ ระดับทีมชาติเลยนะครับที่เล่นอยู่เนี่ย